สวัสดีครับทุกคนบุฟเฟ่คนละ 1,359 เน็ตนะครับ แต่ละเมนูคือน่ากินมาก หอยนางรมคือตัวใหญ่ๆ เต่งๆ แบบนี้เลยนะครับ สดอร่อยมากจ้า ซึ่งวันนี้แอดอยู่ที่ร้าน Copper Beyond Buffet สาขา The Sense Pinklao นะครับ เนื้อที่นี่เขาย่างใช้เตาถ่านแบบนี้เลยนะครับ วันนี้แอดจัดตัวลิ้นกับใบพายมานะ ย่างมาหอมๆนะครับ เนื้อคือนุ่มอร่อยมากจ้า ส่วนตัวลิ้นจะเป็นลิ้นซูวีนะครับ หนานุ่มเด้งนะ ด้านนอกเกรียมนิดนึงนะครับ กินเพลิน มาดูที่ไฮไลท์ของเราเลยนะครับ ตอนนี้ถ้ามา 2 ท่านนะครับ เขาจะให้ตัวล็อบสเตอร์ 1 ที่เลยนะ ซึ่งปกติเมนูนี้จะเป็นเมนูพิเศษนะครับ ส่วนอาหารอื่นๆนะครับ สามารถกินได้ไม่อั้นเลยจ้า ที่ร้านจะนำไปอบนะครับ แล้วก็ top ด้วยชีสเยิ้มๆนะ ตกแต่งจานสวยงามแบบนี้ เนื้อแน่นอร่อยดีนะครับ ส่วนเมนูที่ร้านเนี่ยสามารถเลือกสั่งได้แบบหลากหลายมากๆ มาดูเมนูที่แอร์ชอบทานกันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุปเห็ดทัฟเฟิลจะมาคู่กับครัวซองนะครับ สามารถเลือกเอาหรือไม่เอาครัวซองก็ได้นะ รสชาติ creamy หอมทัฟเฟิลมากๆนะครับ กินเพลินสุดๆ อีกเมนูนะครับคือตัวก๋วยเตี๋ยวเรือนะแอดชอบสั่งเป็นเมนูเนื้อนะครับ จะสั่งเป็นเกาเหลาก็ได้นะ วันนี้แอดสั่งเป็นเส้นเล็กมานะ เนื้อนุ่มนะครับ ตัวซุปก็เข้มข้นมาก ซูชิแต่ละเมนูก็น่ากินนะครับ ชิ้นกำลังดีข้าวอร่อยนะปลาก็ใส่มาจัดเต็ม เอ็นกวะคือนุ่มละมุนมากนะครับ กินเพลินๆหรือจะจัดเป็นซาซิมิที่ร้านก็มีนะครับ หั่นมาชิ้นพอดีคำเนาะตัวโฮโตเตะเนื้อหวานมากๆ ซูชิวากิวเนื้อมาแผ่นใหญ่ๆนะครับ ส่วนข้าวเนี่ยเขาใส่มาแค่นิดเดียว เวลาทานทานทั้งชิ้นได้นะครับ เนื้อนุ่มดีจ้านอกจากนี้แอดสั่งเป็นเมนูสเต็กนะ ตัวนี้จะเป็นสเต็กสันนอกนะครับ เลือกความสุกที่ต้องการได้ หรือใครชอบเมนูแกะที่นี่ก็มีนะครับ แกะแทบไม่มีกลิ่นสาบเลยจ้า มาดูเมนูต่อไปเมนูนี้แอดก็สั่งบ่อยกินหลายจานเลยนะครับ จะเป็นหมี่เย็นแบบนี้ ตัวเส้นอร่อยนะครับ เวลาทานมีความเปรี้ยวเบาๆนะครับ สดชื่นดี หรือเมนูง่ายๆอย่างซีซ่าสลัดเนี่ยแอดก็สั่งบ่อยนะครับ กินหลายจานเช่นกัน เมนูพาสต้าก็มีหลายเมนูนะครับ ส้มตำที่นี่เราก็สามารถเลือกความเผ็ดได้ มีทั้งตำไทยตำปูตำปลาร้านะครับ หรือจะเป็นตำเส้นจันทร์แบบนี้ก็น่ากิน เส้นเหนียวนุ่มนะครับ รสชาติเข้มข้นครบรสอร่อยดีจ้า มาถึงของหวานกันบ้างนะครับ ของหวานที่นี่ก็น่ากินหลายเมนูนะ มีให้เลือกเป็น 10 เมนูเลยจ้า หลักๆก็จะกินพวกชีสเค้กนะครับ แล้วก็พวกเมนูที่ทำจากชาไทยนะ แอดว่าอร่อยดี หรือจะเป็นตัวช็อกโกแลตลาวาก็น่ากินนะครับ จะมาแบบนี้เลยนะ ข้างในนี่คือเยิ้มๆเลยครับผม รสชาติช็อกดีนะครับ เข้มข้นกำลังดีเลยนะ หรือเมนู toast ก็น่ากินนะครับ หรือจะเป็นตัววอฟเฟิลก็น่ากินนะครับ ส่วนตัว toast เนี่ยตัวขนมปังด้านนอกจะมีความกรอบนิดนึง ด้านในเหนียวนุ่ม กินคู่กับตัวซอสไข่เค็มอร่อยดีนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอศครีมนะ หรือจะเป็นพวกผลไม้ก็มี เรียกได้ว่ามาร้านเดียวมีครบเลยนะครับ เมนูจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ ร้านคือดูดีสวยมากๆเลยนะครับ วันธรรมดาเนี่ยคนละ 1,359 รายละเอียดเดี๋ยวแอดลงไว้ให้นะครับ